โรงเรียน Lertlah เชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการได้ลงมือทำและค้นพบด้วยตัวเอง ดังนั้นจุดหมายในการทัศนศึกษาครั้งนี้ของน้องๆระดับชั้นป.1 และป.3 ก็คือ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ เด็กๆ และคุณครูได้ออกเดินทางสำรวจนิทรรศการ เรียนรู้เรื่องราวตั้งแต่เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน จากอดีตสู่อนาคต ไปจนถึงชีววิทยา และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป ลงมือประดิษฐ์ของเล่นวิทยาศาสตร์ด้วยตนเอง สนุกสนาน และส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลไปพร้อมๆกัน กิจกรรมทัศนศึกษาครั้งถัดไปในเดือนสิงหาคม พวกเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดติดตามเพจและช่อง Lertlah Petkasem ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนจัดให้นะคะ บ๊ายบาย